ยี่สิบเก้ามีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะไปขุดเอาไม้ล้อม ไม้ไทร ไทรอินโด วัดทุ่งพญาหารพระอาจารย์ไพให้ไปล้อมเอาวัดทุ่งพญาหารก็คือวัดฝั่งตรงข้ามกัน ห่างกันประมาณ สองกิโลกว่าสามกิโลไม่เกิน เป็นวัด ทางหลวงปู่ชา เดินบอกช่างนั่นนะตรวจงานห้องน้ำนะ นี่ห้องน้ำประจำกุฏิหลังนี้หลังนี้ก็คือหลังนี้ที่จะมายกมาตั้งไอ้เสาเนี่ยเดี๋ยวให้เทคานแล้วก็ ปูปูเทพื้นเทคานปูพื้นแล้วก็ค่อย ไอ้นี่ เออ ไม่ใช่ละปูปูกระเบื้องไปมันจังตัดกันมุมเทิงอะนะ มันจังคอยอันนี้เดี๋ยวจะใส่คิ้วดอกตัวนี้ อ่าเดี๋ยวจะไปซื้อขอบมันแม่นจังปูมันจังงาม ยังคอยงามใส่มันตัดเบี้ยวตัดเบลกัน เดี๋ยวไปวัดตรงพญาหารนะ ให้เขาล้อมไม้ไปให้หัน ไม่ไม่ใช่ต้นไทรอยู่วัดเพิ่น นี่คือเราจะกำลังไปวัดป่าทุ่งพญาหาร ไปล้อมเอา ต้นไทร นี่ทางเข้าวัดท่านท่านกำลังสร้างโบสถ์ สร้างศาลาสร้างโบสถ์โบสถ์นะ เราจะไปดู ต้นว่าที่จะมาล้อมเอา นี่เป็นต้นไทร ต้นแรกที่เราจะ ล้อมเอาอันนี้เราล้อมได้แล้ว แต่เราก็จะขุด ขุดยกสดเลยเพราะต้นไทรกับต้นโพเนี่ยมันยกสดได้ ต้นใหญ่ นู่น สองต้นนี้สามต้นนี้เที่ยวหนึ่งจะหมดไหมนะได้อยู่มั้ง อ่าอันนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก้านมันจะมาฝั่งตรงนี้ อันนี้เราต้องเอาลงให้ท่านเลยนี่ นี่คือบริเวณ วัดทุ่งพญาหารลานจอดรถ เราก็จะพยายามทำให้เป็นแบบนี้ ไม่ได้ก็ใกล้เคียง ก็คือให้มันมีร่มอันนี้คือต้นไทรที่เราจะเอาไปปลูก มันจะเป็นไทรใหญ่ประมาณนี้ เรียกไทรอินโด ใบมันจะใหญ่ หนาคุมร่มได้ดี ไทรอินโดแต่ชื่อจริงๆไม่รู้นะเขาเอาพันธุ์มาจากอินโดเพราะลูกศิษย์ อาจารย์สาโรจน์ท่าน ท่านจะอยู่อินโด มาจากประเทศอินโดนีเซียนะ ก็เลยมาปลูกก็เลยเรียกไทรอินโดกัน นี่คือทีมขุด ขุด แล้วก็เดี๋ยวเราจะล้อม
ป่าอบคึม
ล้อมแล้วก็เพื่อไม่ให้ตุ้มมันแตก นี่คือวิธีการขุดล้อมสด ก็จะ แซะงัดไปเรื่อย ใช้เสียม ที่ใช้ สับโดยเฉพาะ แล้วก็จะคว้านลงข้างล่าง แล้วก็จะเอาสแลนมา รัด ตุ้มไว้ โดยปกตินี่เขาก็จะเหลือราก รากไว้ประคองไว้สักหน่อย อพอก่อนจะยกก็จะ ค่อยตัดรากออกเพื่อที่จะเผื่อลมมาหรืออะไรไม้ค้ำไม่มีก็อาศัยรากตัวนี้ไปคล้องไว้ก่อน ไม่งั้นล้ม ล้มทับ อย่างนี้จะเหลือรากนี้ไว้ เป็นรากประคองต้น อันนี้ คือเบามันเดี๋ยวเรายกขึ้น แต่ต้องเอาต้นนี้ก่อนเพราะว่าต้นนี้เซแล้ว ขุดรากใหญ่มันดอกมันเซ เซแล้วมันมันเซมาทางศาลาท่านด้วยอันตรายต้องรีบเอาออกก่อนต้นนี้เดี๋ยวลมมา เดี๋ยวค่อยมาตัดฟอร์มอีกเราจะไม่ได้เอาทั้งหมดที่ปลูกเราต้องตัดออกแล้วก็ รูดใบออกให้หมดก็คือไปปลูกนี่ก็คือรอให้มัน แตกใหม่ ไอ้ใบมันจะไม่ได้สักใบเลยเดี๋ยวเราจะต้องไปตัดใบออก นี่ก็ตุ่มค่อนข้างใหญ่ ไปได้ไหมเราต้องตัดก่อนหรือเปล่า
ตัดก่อนดีกว่าพี่ไอ้พระอาจารย์
ตัดก่อนแล้วเอาเอาไปด้วยเอาไปทิ้งวัดเราดีกว่า
เอาเอาไว้นี่ก่อนได้ไหมแล้วค่อยมาเก็บได้ไหมพระอาจารย์
เออเออ นี่ต้นไทร ไทรอินโดมาถึงแล้วชุดแรก สองต้นใหญ่แล้วก็หนึ่งต้นเล็ก
ยังไม่เสร็จเลยอยู่นี่ยังไม่เสร็จเลย
นู้น อันนี้สองต้นใหญ่ ต้นใหญ่สองต้น แล้วก็มีอีกต้นเล็กอีกสองต้นเดี๋ยวลงชุดนี้ก่อนค่อยไปเอา ไทรอินโดมันจะต่างจากไทร ไทรบ้านเราหน่อยคือใบเขาจะเขียว ใบจะ ใบจะยาว ใบจะยาว ใบยาวใหญ่ ใบยาวใบใหญ่พุ่มสวย ไม่ค่อยทิ้งใบอันนี้ไทรอินโด ฟอร์มสวย อันนี้ยกมาจากวัดป่าทุ่งพญาหาร เดี๋ยวไปเอาอีก แล้วก็จ้างคนมาล้อมแล้วก็จ้างคนขุด จ้างคนขุดจ้างคนเข็นคนยก นี่เป็นไทรต้นแรกที่จะลง ไทรต้นนี้ก็ จ้างคนไปล้อมล้อมสดเขาเรียกล้อมสดก็คือล้อมเสร็จมัดตุ้ม มัดตุ้มแล้วก็ยกเลย
ปุ้งนะพี่ ผมจะตามเจด้วยนะ เห็นไหม แม่อย่างสวยเลยเว้ย
ทีมงานก็คิดวันละ สี่พัน รถเทียบ ก็ ค่าขนก็ค่าขนค่ายกขึ้นยกลงเนี่ยก็ สองพันห้า ก็วันนี้จะได้ ต้นไทร ขนาดนี้ขนาดประมาณ
ใหญ่เนี่ย
นี้สองต้นแล้วก็ขนาดเล็กกว่านี้อีกสองต้นแล้วก็ขนาดจิ๋วต้นหนึ่งก็สี่ต้น ถือว่าสี่ต้น
หลงตาหลงตาผีใช่ไหม เจ็ดเออเออเออ ละ ลงเลย เหยียบคอมันลงลงเลย นี่ตามเกมบน ฟอร์มไหนวะฟอร์มไหนสวย ถ้ามันแก่ไปนั่น เอา เอออย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้อ่ะได้ ถูกแล้วถูกแล้วอ่า ลงลงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าลง โอเค ได้ไหม
นี่คือเรากลับมาเอา ต้นไทร อินโดที่วัดป่าทุ่งพญาหารอีกสองต้น ทางค่อนข้างแคบ ก็หาวิธีเอา ไปจนได้นะ นี่แถมต้น ลูกยอด้วย ยกยอไป นี่เป็นต้นที่สองเป็นขั้นตอนการ ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่ง นี้เจ้าวาดพระอาจารย์ประไพวัดป่าทุ่งพญาหารท่าน เมตตา ให้มาขุดเอาได้เลย ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่อยู่ วัดตรงข้ามกัน <laughs> เราก็มาพึ่งบารมีท่านอยู่ มาตั้งวัดที่แรกแล้วมาอยู่ที่แรกๆก็มาพึ่งบารมีท่านศาสตร์ เสื่อ พัดลมอะไรเงี้ยมามายืมท่านแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากวัดป่า ภูริทัศน์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อบุญช่วย พ่อบุญช่วยท่านก็ให้ไป เอา ขนเอาสิ่งของมาด้วย ส่วนใหญ่ก็มาจากวัดป่า ภูริทัศน์ตอนมาอยู่แรกๆแล้วก็วัดทุ่งพญาหาร แล้วก็พอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางอีสานมาเยี่ยมท่านก็เอามาให้
ลาด ลาดเลยไหมเอ็กครับโยก โอ้ตัวนี้มองนะ ก็สวย
นี่เรากำลัง ขนต้นไทรอินโดมาจาก กำลังจะขนเข้าวัด ทางเข้าวัดจะแคบหน่อย ต้องมี คนดูข้างหลังว่ามันติดสายไฟบ้าง ต้นไม้บ้างอะไรบ้าง มีทางเข้าวัดป่านาบุญเราเอาไทรมาจากวัดป่าทุ่งพญาหาร วัด พระอาจารย์ไพ ป่าทุ่งพญา นี้เป็นต้นที่สามต้นไทร อินโดต้นที่สาม โอเค ลงเลยเอ้ยเอ้ย อ่าอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้พอพอ โอเค วาง เอาเอากิ่งนี้ไปด้านข้าง
โอ้น้ำมันผมเลยเสียนนท์นี่ ว่าแล้วเหม็นอะไร
โอเค วาง
ข้างพี่ข้างพี่
ตรงนี้แหละแต่ว่าดึงดึงไป ดึงไปหน่อย
อีกนิด โอเค